สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 4 นะครับผม มื้อนี้บักหัวหยองสิมาถวายต้นเงินนะครับผม ให้ปู่ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ ขอมารับชมรับฟังกันเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ อันนี้ของน้องเบสนิรยานะครับผม
ของน้องเบส
มีคนสวยครับผม
วันนี้เฮ็ดต้นเงินมาถวาย
ครับผม
เดี๋ยว ตั้งหน้าให้
แก้บาปูแล้วเด้
ตั้งสักคนแล้วจะให้มาหาเฮงเก่า
ครับ นี่คือน้องเบสแล้วหรือบักหัวหยองครับผม ตามฉายา
เฮ็ดต้นเงินมารวมสร้าง
ครับ
มาร่วม
ร่วมสร้าง
มื้อนี้มันสำคัญแค่แต่งตัวเครื่องชั่วโมงก็บ่ลงตัวได้เลยมื้อนี้
เว้าอีสานหล่น เอฟซีมักเว้าอีสาน
ยิ้มแล้วรวย
ร่วมสร้างนำแม่ครูหอมหวนนะคะ
ครับ
เรียกว่า
ร่วมสร้างเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับผม
เอาฟังฟังเพิ่น
เฮ็ด สร้างหอระฆัง
ครับ
เอามาหาเฮง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนเด้อ ทั้งเอฟซี ทั้งแอดมิน
ครับผม
หลายช่องค่ะมื้อนี้
หลายช่องมื้อนี้ ผู้ใดก็อยากมา เพิ่นทักมา โอ้ อยากมาหาปู่เด้ อยากมาคารวะปู่เด้ ว่าซั่น หอใกล้สิเปิดไปเนาะ เพิ่นทักมาถามแม่ครูเนาะ
ครับ
แม่ครูก็เลยว่ารออีกจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ให้มันซาย มัน ให้มันเซาซะก่อน จั่งซั้นมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เนาะ
ครับ
ช่วงนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ก็คือเพิ่นก็บ่ทันได้ให้เปิดจั่งซี้นะ แบบว่า
ค่ะ
จั่งนั้นจั่งใดก็จั่งโทรหาก็ได้ โทรตามเบอร์แม่ครูนั่นล่ะ หาเทื่อแม่ครูบ่ได้รับก็ลูกก็หลานรับ
เพราะว่าถ้าเปิดจั่งใดเดี๋ยวทางช่องต่างๆ สิ
ค่ะ แม่นได้ ค่ะ เพิ่นก็บอกให้คือเก่า คือจั่งเพิ่นฝากมาขึ้นพาข้าวพาปลาให้มื้อแลง เอกก็สิได้แต่งให้เนาะ เพิ่นฝากนำเอกมา
ไม่พี่เกียบเสียบนะ
เอาเสียบซอยกัน มื้อนี้ปู่ลาวสิรวมยอดของน้องเบสเด้อมื้อนี้
ครับผม
ลาวสิว่า ลาวบอกว่าปู่ตาลาวว่าสิรวมยอดของน้องเบสมื้อนี้ มันสิยอด มันสิออกมาสวยงามบ่ ว่าซั่นว่า
เบิด เบิด แม่มาหาปู่ แม่มาหาปู่
ให้หน่อย
เดี๋ยวแม่โทรกลับ
เอาดูดิ จะเห็นหน้าเป็นหลาย
นั่นล่ะ
ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
ต่อยอดไป ต่อยอดไป อันนั้นเสียบใส่กันนำก็ได้ อันนี้ก็แม่นมันบ่ว่า เสียบใส่กันนำก็ได้อะ
เดี๋ยวแม่ดู
เสียบ เสียบใส่หลายใบนั่นสินะ
เอาเหรียญนำก่อน เอาเหรียญนำมา
คือว่าอยู่เลย
เอาเครื่องมาขึ้นไปได้ เอาไปข้างหลัง
ใส่ถุงมานำ มันจั่งใส่ถุงใส่ไถ่มานำ เอฟซีก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำ แม่ครูก็สิรวบรวมไป ก็สิได้ไปถวายวัดปู่เททองก็ไป แล้วก็วัดโนนจำปาเนาะค่ะ วัดโนนจำปาแม่ครูก็สิได้ถวายร่วมกันไปนั่นล่ะค่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 แม่นครบ นั่นน่ะมาเทียบ อันนี้เพิ่น อันเอฟซีเพิ่นก็เฮ็ดฝากมางามงามนี่เบิ่งดู เพิ่นฝากเฮ็ดเป็นต้นเงินมาเด้อแม่เอ้ย เป็นต้นดอกเงิน
แม่จำผู้นั้นได้บ่ ผู้ที่ว่าปู่ว่าเพิ่นมีเคราะห์อยู่เมืองนอกนั่นน่ะ
โอ้ เพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นดวงดีแล้ว เพิ่นทักมาเมื่อคืนนี่ เพิ่นว่าสิฝากมาให้แม่
ว่าปู่
ปู่อยู่อังกฤษนั่นบ่
จ้ะ
โอ้
ฝากผู้ชายน่ะ เด็กน้อยน่ะ
จ้ะ
อายุน้อยๆน่ะ ที่ว่าอันปู่ให้เพิ่นไปอันแต่งแก้อีหยังนั่นนะ จ้ะ นั่นล่ะ
โอ้ เพิ่นดีขึ้นแล้ว
จ้ะ เพิ่นดีขึ้น เพิ่นว่าสิฝากมาให้แม่ครู ให้นาคน้อย ให้นาคใหญ่ ให้เสี่ยเอก เจวัน แล้วก็เจี๊ยบมหาเฮง แต่ว่าเพิ่นก็เขียนรายละเอียดมา แต่ว่าเพิ่นยังบ่โอนเนาะจ้ะ
ค่ะ จ้ะ จังรอ
เอฟซีให้ ฝากให้เสี่ยเอกเป็นพันพอดี เอฟซี
ได้เป็นพันพอดี บ่ธรรมดาเด้
เพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับ หลายคนมันดีขึ้นหลาย เพิ่นว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ด้วยแรงอธิษฐานเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหลายผู้หลายคนที่เป็นที่ป่วย บางเทื่อบางทีมันก็มีโรครักษาได้นำแด่กับบ่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เฮาก็บ่ได้อวดอุตริว่าอันใดอันนั้นดอก
ครับ
ของมองบ่เห็นตัว แต่ว่าคือความหมายว่าเอฟซีน่ะ เพิ่นเชื่อในจิตในใจเพิ่น
เฮ็ดสวยๆ
เพิ่นว่าบนบานศาลกล่าวปู่ ปู่เอ้ย ให้ลูกส่วงลูกเซาเด้อ เป็นป่วยอยู่ แม้แต่ครูปากเบี้ยว เว้าง่ายๆ คือบางเทื่อบางทีเพิ่นก็อาจสิมาเว้าผิดเว้าหยังเนาะ อยู่นี่ บัดนี้เพิ่นก็เลยเป็น ก็เลยมาแต่งนี่ล่ะ แต่งขันแต่งหยังมา ขอขมาลาโทษปู่ บัดนี้เพิ่นก็เซา อันนี้ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิรักษาเซาจั่งซี้นะ มันก็แล้วแต่บุคคล แล้วก็แล้วแต่ความเชื่อของคน ผู้เป็นผู้ป่วยเพิ่นมาบามาบนปู่ได้จั่งซี้ เพิ่นก็ส่วงก็เซา เพิ่นก็มาแก้บน เพิ่นก็แกล้งมาทางแม่ครู แม่ครูบ่รู้ดอกว่าเพิ่นเซาบ่เซา แต่ว่าเพิ่นแกล้งมา แม่เอ้ย อธิษฐานให้แม่ขึ้นขันให้แล้วก็มาอธิษฐานอยู่บ้านว่าซั่น ลูกละเซาอีหลี ได้ออกจากโรงพยาบาลอีหลีจั่งซี้นะ ก็เลยดีขึ้น ก็เลยศรัทธาว่าซั่น ศรัทธามาตลอด เพิ่นว่า เพิ่นก็ร่วมบุญมาบ่หลาย แต่ว่าก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าต่อบุญคือปู่บอกนั่นล่ะ ปู่บอกว่าเฮาสะสมบุญไป บางเทื่อบางทีบุญเก่าเฮามันบ่มีแม่นบ่ ก็เห็นเพิ่นฮั่งเพิ่นมีไปหยัง เพิ่นคือฮั่งคือมีทางเดียวก็อาจสิเป็นบุญศีลทานเก่าเพิ่น ที่เพิ่นเคยสร้างมาจั่งซี้นะ บัดนี้ผู้เฮาบ่ได้สร้างบุญเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักว่าเฮาได้สร้างบ่ได้สร้าง ให้ว่าทุกภพชาติเฮาก็บ่มีไผฮู้ดอก มีแต่ฮู้จักปัจจุบัน <laughs> ฮู้จักแต่มื้อวาน บ่ฮู้จักมื้ออื่นจั่งซี้นะ นี่ล่ะเฮาก็ซ่อยกันสร้าง คือจั่งปู่ลาวแนะนำนั่นล่ะ มีน้อยก็ทานไปตามน้อย ก็อยู่ที่บุญกุศลเฮา แม่นว่าบ่ทันถืกเลขถืกเบอร์ แม่นบ่ทันโชคก็อย่าฟ้าวเสียใจ บางเทื่อบางทีคือให้แม่ชีสวดเสริมดวงให้จั่งซี้ล่ะ ผู้ลางคนก็อาจสิบ่เห็นทันตา เพราะว่าบางเทื่อบางทีเฮามีเคราะห์จั่งซี้แหม เฮามีเคราะห์เพิ่นก็เลยผ่อนคลายจากหนักเป็นเบาจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อบางทีบ่แม่นว่าถืกเลขเด้ การงานเพิ่นดีขึ้นจั่งซี้ ก็คือถือว่าสวดเสริมดวง ก็ให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข บ่แม่นว่าสวดแล้วรวย บ่แม่น <laughs> สวดเสริมดวงแล้วมันสิรวยขึ้นโลด มันบ่แม่นค่ะ มันต้องเข้าใจ
ผู้นั้นเพิ่นก็แจ้งมาว่า ไอ้ที่ว่าน้องเพิ่นออกจากโรงพยาบาล ตอนนี้น้องเพิ่นหายเป็นปกติแล้ว ดีขึ้นหลายแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นก็ด้วยแรงอธิษฐานเพิ่นนำ แล้วก็เพิ่นก็ให้ปู่สวดเสริมดวงแม่ชีหมู่นั่นล่ะ เพิ่นสวดซอย อันนี้ก็คือความเชื่อเนาะ
ครับ
ก็เฮาเชื่อในหมกในใจเฮา สิ่งดีๆก็เกิดขึ้น ในเมื่อเฮาบ่ลบบ่หลู่เพิ่นจั่งซี้นะ เฮาบ่กำบ่ขายเพิ่น ห่าเทื่อมันก็ดีขึ้นกับชีวิตในครอบครัวเพิ่นจั่งซี้ล่ะ คือปู่ลาวเคยสอนลูกสอนหลานนี่ล่ะ ให้ค่อยเฮ็ดไป บ่แม่นว่าปู่ปล่อยตรงๆ เป๊ะๆ เลย อย่ามาปล่อยหลายตัว ผู้ลางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะ มันก็อาจสิบ่ได้ อาจสิเฮ็ดบ่ได้ปานนั้นนะ อาจสิรวยบ่พร้อมกัน <laughs> คือปู่ว่ารวยบ่พร้อมกัน แม้แต่นั่งอยู่นี่ซอลอเซแล เป็นหยังแม่ครูคือบอกแต่ไทเจ้าของแท้ว่าซั่นว่า คือบ่บอกอันเอฟซีแด่ เอฟซีก็อยากร่วมสร้างคือกัน ผู้ลางคนทักเข้ามาว่าจั่งซี้เนาะ คืออันนี้แม่ครูขอโทษหลายๆ คือบ่ฮู้จักอีหลี เพราะว่าแต่ก่อนนี่เนาะ งวดที่แม่สมพรมาแม่นบ่ ปู่บอกเลขตัวใดบุ บัดนี้เลยว่า ปู่เลยบอกอีกตัวใหม่ ก็เลยแล่นไปซื้อกับแม่สมพร บ่เข้าเลย หมดตื่ม นี่ล่ะที่สาเหตุว่าเป็นหยังแม่ครูคือบ่บอกหมดซุโตแท้ ผู้ลางคนก็หลายโตหลาย บอกใหม่อีกแล้วติ คือวันทักไปจั่งซี้แม่นบ่ บอกใหม่อีกแล้วติ ปู่คือหลายโตแท้ ปู่คือบอกอีกจั่งซี้ มันก็เลยมีหลายคำปากคำเว้า และคืองวดนี้แม่ครูก็บ่รู้ดอก อาจสิปู่สิดลบันดาล ละเห็นแม่ครูว่ามันได้ก็บ่ได้หลายจั่งซี้นะ ปู่ลาวก็สิอยากให้แม่ครูนี่ฟ้อนให้ คือแม่นว่าอยากให้ไปกินไปทานนำวัดนำก็บ่จัก อันก็เลยขึ้นมาถามปู่รอบสุดท้ายนะ ถามแล้วก็ยังบ่ซื้ออีกเด้ ตอนแรกๆ ก็มีแต่ถามวัน วันมันซื้อได้อีกบ่ 79 มันมีบ่ มันหมด เลขดังหมดแล้วแม่เอ้ย ว่าซั่นว่า หมดแล้ว ก็ยังเวียด
เข้าห้องน้ำ
นั่นล่ะ ก็เลย บัดนี้ผู้ลางคนก็เลยว่าแม่ครูคือบ่ทักมาบอกแด่ หาเทื่อมันก็บ่ทันเนาะ มันก็หลายผู้หลายคน ก็มีแต่เว้ากับบ้านว่า ซื้อบ่ได้ดอกแม่ เลขดัง เพราะว่าลอตเตอรี่ก็หมดขายแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า 79 น่ะ ก็เลยถามปู่ ปู่ เปลี่ยนโตใหม่บ่ได้ติปู่ ว่าซั่น ก็เว้าเล่นๆ นั่นล่ะ ก็ว่าแม่นมันสิบ่ออกเนาะ ลาวเลยว่า 75 75 บัดนี้แม่ครูก็เลยไปนั่งเขียนเล่นอยู่ ก็บ่ทันซื้อเด้ ก็โทรถามเสี่ยจวน ไอ้จวน เลขปู่ละว่า 75 แต่ว่าเลขข่อยเห็น 85 เด้ อยู่นำแม่ตะเคียนว่าซั่น แล้วก็ปู่วัด ปู่เททองน่ะ ปาอยู่นี่ว่าซั่น ลาวฝันว่า ปลาว่ายน้ำแข่งกันมาฮอดหน้าบ้านหอมหวน แล้วเขาก็เขียนป้ายไว้ว่า 85 อันปู่เททองเว้านะ บ้านเลขที่แม่ครูผัด 570 เนาะ นั่นล่ะก็เลยเว้าไอ้จวนฟัง ไอ้จวนว่า ท้าย 5 เอาไปเลย ว่าซั่นว่า มี 5 และมี 7 แล้วว่า ของแท้แน่นอนเอาเลยซั่น แม่ครูก็เลยมั่นใจขึ้น ก็เลยไปเพิ่มช่วงบ่าย 2 หาแม่นเฮาบ่ได้ <laughs> นี่ล่ะที่แม่ครูได้ก็บ่แม่นว่าเป็นหยังคือบ่บอก บางเที่ยบางที่ห้างเที่ยบอกแล้วมันก็หลายโตแล้วก็ว่าบ่ถืก คือทุกงวดนี่ถามแม่สมพรเบิ่งเด้อบ่ถืก ขึ้นมาถามปู่ใหม่ก็เสียตื่มคือเก่า บ่ได้อะนะ ก็เลยย้านเอฟซีเสียเงินเสียคำ ว่าเป็นความมั่นใจกับปู่ว่า 98 เนาะ ค่ะ 98 89 86 แล้วก็ 69 68 จังซี้ แม่ครูซื้อคือกันล่ะ คือกันกับเอฟซีล่ะ แม้แต่เจ๊แตงโมก็เห็น ลาวก็บ่เอา ลาวก็เอาอันเอียงกับไข่มดแดงเน่า เออ นั่นล่ะ มันอยู่กับดวงกับศีล คือนาคน้อยนาคใหญ่นั่งอยู่นี่ก็บ่ได้ บ่แม่นว่าอักเอาแต่ไทเจ้าของ บ่แม่น บ่มีการอัก <laughs> เพียงแต่ว่ามันบ่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าสิออกนะ แม่ครูก็ซื้อซาวไปคือกัน แม่ครูก็บ่รู้ เพราะว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ อันใดก็ได้ คันว่ามันหลายโต เฮาก็ เออ ให้มันหลายโตแล้วเฮาก็ตัดออกจังซี้ล่ะ คันเฮาบ่มัก เฮาเอาความฝัน งานเที่ยปู่ก็ไปบอกในฝันก็ได้ คนก็โทรมาหลายคนอยู่เด้เกียบ เขาเจ้าว่าฝัน ทางใดล่ะ เออ ปิดเสียงไว้ซะก่อน
นี่แม่ เพิ่นอยู่พัทยา เพิ่นโทรมาเมื่อเช้า เพิ่นถืกรางวัลที่ 4
บ่
จ้ะ แต่ว่าแอดไลน์กันทันได้
ของแม่ครูก็ผิดตัวหนึ่ง เลขหกตัวผิดแต่ 9 กับ 6 รางวัลที่ 5 <laughs> อย่ามันได้ อย่ามันได้รางวัลที่ 5 เอาอีน้อง เดี๋ยวรอน้องเบสก่อน เพราะว่าเพิ่นก็สิถวายต้นเงินปู่แล้วก็จั่งอันถอดนับเด้อ ถอดนับว่ามันได้เท่าใดให้ปู่เว้า
ปู่สิบ่ให้นับแล้ว
จังว่าเราสิให้นับไว้นับก็จั่งรวมเบิ่งเนาะ
ครับ
ติดตาม
รอติดตามซะก่อนเด้อ